สวัสดีครับทุกคนกลับมากับผม MossTheOneAndOnly นะครับ วันนี้คือวันที่สำคัญ ไม่ใช่วันที่สำคัญหรอก แต่คือว่าผมใกล้จะถึง หนึ่งร้อย sub แล้ว นิดเดียวจริงๆ นิดเดียวประมาณนี้ โทษโทษโทษ แล้วก็ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมเปลี่ยนหมวกนะครับ จากหมวกเอไมโพลนั้น ก็คือมันเริ่มน่ารำคาญแล้วก็เริ่มเบื่อแล้วนะ ก็อยากเปลี่ยนสไตล์นิดๆหน่อยๆ ก็มาเปลี่ยนเป็นหมวกใบนี้ โอเค วันนี้เราจะมาเล่น Rake กันนะครับ เล่นคนเดียวเช่นเคย ถ้าใครๆชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อีกนิดเดียวจริงๆจะร้อย sub แล้วโอ้โห มาเริ่มกันเลย เออแล้วมีใครไปดู Doctor Strange กันมาบ้างไหมวะเนี่ยดูดูน้องสตีเฟนเซน่าเหลือเกินได้ไปใจนี่ แก้วน้ำจริงๆซื้อไว้สองอัน Scarlet Witch กูแม่งตายละ <laughs> เหมือนในหนังเลย มาแล้วเว้ย รู้สึกเหมือนไม่ได้เล่นมานานเนี่ย <laughs> โอเคมาแล้ว โอ้โห เราไม่คุ้นชินเลย ที่ไหนวะเนี่ย โอเคปิดไฟไว้ก่อนรู้สึกว่ามองเห็นอยู่ พอดีสายตาดีครับ สัตว์สัตว์ เออเออเออเอาที่สบายใจเลย ที่สบายใจครับ เอาที่สบายใจครับ ความที่กูเพิ่งเข้ามานะเว้ย คือแบบ มาต้อนรับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่แน่ๆโหยไม่ทันได้ทำพี่อะไรเลย อยู่ไหนนะ ก็น่าจะเดาได้ได้ยินเสียงเข้ามา ใกล้ๆพี่เอ้ย นะ อ๋อไอ้นี่ ขึ้นไปตรงนี้ดีกว่า ไปหา tower สุดที่รักของฉัน น่าจะไปทางนี้แหละ เฮ้ยช่างมืดเหลือเกิน โอ้ยกลับมาที่เดิม ความที่เกมนี้แม่งเงียบด้วยนะ เออ เนี่ย ฮัลโหล ไปละไปละไปละไป โอ้โห ยกแก๊งครับ ตามหาเราแน่เลยวะอีกไม่นาน อ่าไม่รอด เศร้า นี่ไง อยู่แค่นี้เอง แต่คราวนี้เราต้องยึดติดกับคนเอาไว้เว้ยเดี๋ยวไปกลุ่มแม่งเลย คือมันต้องคิดในในแง่พวกแคลคูลัสคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย ถ้ายิ่งไปไปกลุ่มใหญ่ๆ เปอร์เซ็นต์การโดนแดกของเราก็จะน้อยลง เห็นไหมมือโปรเขาจะเล่นอย่างงี้กัน สัตว์ไปไหน อย่าแยกกันสิ อู้ supply drop บนต้นไม้เหรอ คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง ฮัลโหล โอ้ทำไมได้ เอ้ยโคตรเท่เลยว่ะ อ๋อ มีเลือดเพิ่มแค่นี้นี่มันถ้ำเล็กนี่หรอ มึงเร็วดิ แต่มันลีลาแถวนี้ โอ้ safe house นี่หว่า โอเค ยึดติดกันไว้ โซนนี้คนเยอะ จะปิดทำเหี้ยอะไร ดีครับ เอฟ บี ไอ open up <laughs> อย่าพูดมึงนี่ก็เสี่ยงจริงๆเลยนะ สัตว์ไม่น่าเลยวะไม่น่าเลยวะเดี๋ยวกูไปเลย เฮ้ยไม่อยู่แล้วขึ้นหอแม่งขึ้นหอแม่ง เฮ้ยแต่พอแม่งขึ้นมานะเว้ยรอดูเลยอะ โหนี่ห้าคนแล้วนะเว้ย ห้าคน ตัวนี้ก็พอมองเห็นอยู่ถ้ามันเดินมา โอเคเราก็เคล็ดแล้วนะครับเรื่องกระโดดบนรั้วเนี่ยก็ไม่ทำแล้ว แม่งมืดจริงเว้ย เปิดจริงด้วยนะ แล้วคงไม่เป็นไรหรอกฉันมี จี พี เอส ยังไม่มีใครหนีไปไหนเปอร์เซ็นต์การอยู่รอดเราก็ถือว่า สูง เฮ้ยตกไปแล้ว เฮ้ยเริ่มเบื่อแล้วว่ะ เลโก้โอ้โห เจ็บเจ็บเร็ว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  อย่าหาเรื่องเข้าตัวอีกไว้ เปิดอีกละ นั่งแช่ไว้ ไปแล้วอีกคน <laughs> โอ้ไม่ได้วะรอบนี้อาจจะเป็นรอบแรกที่เราจะอยู่รอดก็ได้ โทษ เนี่ยไม่มีอะไรมาเลย Signal lost โอเคทุกคนไฟดับแล้วไปได้ไปดิเออมึงไป มาแล้ว เอฟ บี ไอ อะไร safe house ไม่ นั่นไงเพื่อนกูไปละ รอดไหมนะ โอเคเราก็อยู่กันอย่างนี้สี่คน ไป จี พี เอส ไหม โอ้หนึ่งไฟไฟดับ เออ เออ มันขึ้นมาแล้วขึ้นมา กูไปละกูไปแล้วเว้ย นั่นไงเหี้ยเห็นไหม Big Brain นะครับ ช่างสังเกต เราอยู่กับคนเยอะๆ เปอร์เซ็นต์การอยู่รอดเราก็จะสูง เห็นไหม Rake Master Class ด้วยรอดมาได้ Power Pan ไปไปกันหมดแล้ว ฟังเสียงเอาไว้ เขียน leaderboard เฮ้ยหรือว่าอยู่ขอบแมป ก็ดีอยู่เหมือนกันนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Big Brain Play ว่ะโอเคเราก็ตามทางไปนะครับรู้สึกว่า Power Plant ก็จะอยู่ฝั่งนู้น โอเค ค่อยๆไป ช่างเงียบเหงาเหลือเกิน อะไรกระพริบกระพริบวะ เหี้ยมาจากไหนวะ โอ้ หมดกันตังกู ไม่น่าไหวแล้ววะ เอ้ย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 โอ้ กำลังจะเลิกอยู่ด้วย ไม่ถึงยี่สิบวิ อ้าว พอกันทีสัตว์กูไม่เอาละ